ลูกยอพี่น้อง <laughs> เนี่ยต้นมัน ต้นบักยอ เบิ่งชัดๆ นี่ครับนี่แหละครับ ลูกยอ เสี่ยวไปเฮ็ดสมุนไพรมื้อนี้เนาะ <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เฮาสิมาเว้าเรื่องนิ้วมือ มันซามันช้านะพี่น้อง นิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ย ที่มันช้าๆกันเนี่ย ทุกคนน่ะ หลายคนน่ะเป็นน่ะพี่น้องเนาะ อีสานบ่เจ้าก็สิเอาสมุนไพรมาแนะมานำมาให้พี่น้องเอาไปแก้นะ <laughs> เบิ่งเลยว่าครับว่ามีสมุนไพรอหย่างแน่ง่ายๆของบ้านเฮานะ บ่แม่นหมากแอปเปิลเด้อ <laughs> ของน้ำบ้านเฮาน่ะพี่น้อง หมักยอ <laughs> แล้วก็ขิง สองอย่างเท่านี้ รักษาได้อาการนิ้วซา เท้าซาเนาะพี่น้อง นี่ บริเวณจังซี่ มันสิออกซาๆมันสิเป็นคล้ายๆสิเป็นตะคริว แต่ว่าบ่แม่นแต่ว่ามันสิออกช้าออกนั่นนะ เข้าใจนะ <laughs> เบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยบักยอเฮาสิเอาลูกแก่นะ ลูกแก่บ่ถึงกับสุกนะพี่น้อง เอาลูกประมาณเนี่ย คันสุกจังซี่มันก็สิสุกไปเฮาเอาลูกประมาณออกเขียวๆออกเหลืองๆแน่เนาะประมาณนี้เด้อ แล้วขิงเฮาก็เอาขิงแก่แก่เลยแหละพี่น้องนะก็ประมาณเนี่ยเอาส่วนที่แก่ๆเนี่ยมันนะเฮาก็สิเอา ลูกบักยอเนี่ยพี่น้อง มาหั่นบางๆเด้อ เฮาหั่นบางๆ บางแบบนี้เลยนะ ทีนี้เฮาก็เอาขิงมาหั่นบางๆคือกัน เนาะ หั่นบางๆคือกันเด้อ นี่ นี่บางๆสิเลยพี่น้องมาด้วยวิธีที่ บักยอกะ ขิงนี่ต้องเอาประมาณท่อกันเด้อพี่น้อง เอาประมาณท่อกันเลย ตามสูตรมันนี่ต้องใส่ขิงเคิ่งกิโล บักยอก็เคิ่งกิโล หั่นให้บางๆ ซี้ แล้วต้มด้วยน้ำ 2 ลิตรนะพี่น้องนะ ต้มด้วยน้ำ 2 ลิตร ต้มน้ำเดือด 20 นาที เข้าใจนะพี่น้อง ต้มน้ำเดือด 20 นาที นี่อีสานบ่เจ้าเฮ็ดให้เบิ่งนะ อันนี้ก็สิลงใส่หม้อเลย นี่ใส่หม้อ ใส่หม้อ เทน้ำลงไป นี่น้ำเปล่าเด้อ อันนี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ความจริงก็ตามนั่นน่ะ ตามสูตรนั่นแหละ ทีนี้เฮาก็สิเอาไปต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะ พร้อมต้ม ไปต้ม เนี่ยต้มเดือดจังซี่เลยพี่น้องเนาะ ให้มันเดือดเลย โอ้ เดือดพุดๆ <laughs> เนี่ยพี่น้อง เฮาต้ม 20 กว่านาทีแล้วเนาะ เฮาก็ได้จังซี่ ก็สิออกเป็นจังซี่เลย น้ำมันเนาะ วิธีการกินเด้อพี่น้อง กินมื้อละสองเทื่อ เช้ากับแลงก่อนอาหาร เช้ากับแลงก่อนอาหาร มื้อละสองเทื่อเนาะ โดยการกินก็ต้องกินตอนที่มันอุ่นๆ อยู่น่ะพี่น้อง บ่ต้องถึงกับร้อนจัด หรือว่าบ่ต้องถึงกับเย็นจัดเนาะพี่น้อง กินตอนอุ่นๆ แล้วก็ให้กินเป็นประจำเด้อพี่น้อง แล้วผู้ใดรู้ตัวว่าเป็นใหม่ๆ นี่สิดีเลยพี่น้อง รู้สึกว่าตัวเจ้าของเป็นตอนแรกๆ เนี่ย ระยะ 1 2 จังซี้พี่น้อง กินประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้หายอีหลีครับ ระยะ 1 กับ 2 นะ พวกมือซา เท้าซา ซาตามนิ้วมือนิ้วเท้านะเนาะ อันนี้อีหลี <laughs> ด้วยสมุนไพรบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ง่ายๆ เลย หาบ่ยาก เฮ็ดก็ง่าย กินก็ง่าย ได้ผลอีหลี ต้องนี่แหละครับ ผู้ใดเป็นก็เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรู้ว่าผู้ใดเป็นก็ไปบอกเพิ่นแหน่เนาะ บ่ได้ซื้อได้ขายกันดอก แค่ของแค่นี้เนาะ ขอกันกินหลายกว่านี้ก็มี <laughs> เนาะครับเนาะ สมุนไพรบ้านเฮา คลิปดีมีประโยชน์ต้องช่องอีสานบ่เจ้าครับ <laughs> สวัสดีครับ